พญาพาลี ตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ กายสีเขียวปากอ้าชฎายอดปัด ด้วยความเก่งกล้าสามารถของตัวละครชื่อพญาพาลี ที่มีความเก่งกล้าสามารถ คล่องแคล่วว่องไว มีปัญญาฉลาดเฉลียว รอบรู้ในเรื่องศิลปะวิทยาการต่างๆ ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้แก่ใคร ผู้หยิ่งทะนง ยอมตายไม่ยอมเสียสัจจะ อีกทั้งบทบาทของการต่อสู้ ที่คู่ต่อสู้ ต้องจะคอยพ่ายแพ้ด้วยกำลังที่ลดลงครึ่งหนึ่ง หากได้ปะทะกับพญาพาลี ครูบาอาจารย์ที่มีความสามารถทางไสยเวทมนตรา จึงได้รังสรรค์ผลงาน ในรูปลายสักขึ้นมาเป็นรูปพญาพาลี พร้อมทั้งกำกับอักขระแห่งคาถา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่เคารพนับถือ ลายสักยันต์รูปพญาพาลี จึงบังเกิดขึ้นปรากฏอยู่บนเรือนร่างผู้ที่เคารพบูชา หรือแม้กระทั่งรูปเคารพต่างๆ ที่ทางครูบาอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อการบูชาก็ดี เรื่องราวของตัวละคร ที่ชื่อพญาพาลี ในเรื่องรามเกียรติ์ มีความโดดเด่นที่น่าสนใจไม่น้อย กล่าวในเนื้อเรื่องบางตอน เมื่อฤาษีโคดมได้ทำพิธีก่อกองไฟ เพื่อเสกให้เกิดหญิงสาวขึ้นมาคนหนึ่งชื่อ นางกาลอัจจนา ฤาษีได้อยู่กินกับนางกาลอัจจนา จนมีบุตรสาวชื่อนางสวาหะ ต่อมา พระอินทร์ต้องการสร้างทหารให้แก่กองทัพของพระราม หรือพระนารายณ์ที่จะอวตารลงมาปราบยักษ์ จึงได้ลอบไปมีรักกับนางการอัจจนา จนเกิดเป็นบุตรชายกายสีเขียวชื่อว่าพาลี และพระอาทิตย์ ก็ต้องการสร้างทหารให้แก่พระรามเช่นกัน จึงลงไปลอบเป็นชู้กับนางการอัจนาอีกคนจนเกิดเป็นบุตรชายกายสีแดง มีชื่อว่าสุครีพ ฤาษีโคดมไม่รู้ความจริง จึงคิดว่าทารกทั้งสองนั้นเป็นบุตรของตนเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง ฤาษีโคดมพาบุตรทั้งสามคนไปอาบน้ำ โดยอุ้มสุครีพลูกคนเล็ก และจูงพาลี แต่ได้ปล่อยให้นางสวาหะ ซึ่งเป็นพี่คนโตเดินตามไปเอง นางสวาหะที่รู้ความจริงเรื่องที่นางการอัจนามีชู้ จึงตัดพ้อต่อว่าที่ลูกคนอื่นเอามาอุ้มมาจูงแต่ลูกของตนเองกลับปล่อยให้เดิน พระฤาษีได้ยินดังนั้น จึงเกิดความคลางแคลงใจ จึงเสี่ยงสัตย์อธิษฐานว่า จะโยนลูกทั้งสามลงแม่น้ำ หากเป็นลูกของตนก็ขอให้ว่ายน้ำกลับขึ้นมาหา แต่ถ้าหากเป็นลูกชู้ ให้ว่ายน้ำข้ามฝั่งและกลายเป็นลิงไป ดังนั้นทั้งพาลีและสุครีพจึงต้องกลายเป็นลิงระเหเร่ร่อนไปในที่สุด ต่อมาพระอินทร์เกิดสงสารลูกจึงสร้างเมืองขีดขินให้พาลีปกครอง ได้นามว่า พระยากากาศและสุครีพเป็นอุปราช มีเมืองชมพูเป็นพันธมิตร ต่อมาสุครีพได้ช่วยดึงเขาพระสุเมนที่เอียงให้ตั้งตรง พระอิศวรจึงยกนางดาราเทวี ประทานให้เป็นรางวัล โดยฝากนางมากับพาลี แต่พระนารายณ์ได้ท้วงติงว่าพาลีอาจจะล่วงเกินนางเสียเองโดยไม่ให้แก่สุครีพ พาลีจึงสาบานว่า หากเก็บนางไว้เชยชมเอง ขอให้ถูกยิงด้วยศรของพระนารายณ์ แต่แล้วพาลีก็กลับคำสาบาน โดยเก็บนางดาราไว้เป็นเมีย ไม่ยอมส่งให้แก่สุครีพ แต่สุครีพก็ไม่ได้ต่อว่าอะไร เพราะเคารพรักในตัวพี่ชาย ต่อมาทศกัณฐ์ ซึ่งได้นางมณโฑเป็นรางวัลมาจากการดันเขาไกรลาศที่ทรุดให้ตั้งตรง ได้พากันเหาะผ่านเมืองขีดขิน พาลีเห็นทศกัณฐ์เหาะข้ามหัวตัวเอง ก็โกรธ จึงเข้าไปต่อสู้กับทศกัณฐ์ ฝ่ายทศกัณฐ์สู้ไม่ได้ เพราะพาลีเคยได้พรจากพระอิศวรว่า หากรบกับใคร ขอให้กำลังของคู่ต่อสู้ลดลงครึ่งหนึ่ง พาลีจึงแย่งนางมณโฑมาเป็นเมียของตนได้ จนนางมณโฑเกิดตั้งครรภ์ขึ้น แต่ทศกัณฐ์เสียดายนางมณโฑ จึงให้ฤาษีโคตบุตรอาจารย์ของตน มาขอนางมณโฑคืนจากฤาษีอังคตอาจารย์ของพาลีขัดอาจารย์ไม่ได้ จึงต้องส่งนางมณโฑคืนแก่ทศกัณฐ์ โดยฤาษีอังคตได้ผ่าท้องนางมณโฑเอาทารกมาใส่ในท้องแพะ และเกิดเป็นองคตในเวลาต่อมา ทศกัณฐ์เคยคิดฆ่าองคต โดยแปลงกายเป็นปูยักษ์ ไปดักรอองคตลงเล่นน้ำ แต่ถูกพาลีจับได้เสียก่อน ปูจำแลงสู้พาลีไม่ได้ จึงถูกพาลีจับมัด แล้วให้องคตลากเล่นอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนจึงปล่อยตัวไป อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีกระบืออันธพาลชื่อทรพี ซึ่งได้ฆ่าพ่อของตัวเองแล้ว ท้าทายเทวดาสู้รบ แต่ก็ไม่มีใครรบด้วย จึงไปท้าพระอิศวรรบ พระอิศวรบอกให้ทรพีไปท้ารบกับพาลี ทรพีจึงมาท้าให้พาลีสู้กับตน พาลีและทรพีสู้รบกันอยู่นานก็ไม่รู้แพ้รู้ชนะ จึงวางอุบายให้รบกันในถ้ำ โดยบอกกับสุครีพไว้ว่า หากตนพ่ายแพ้แก่ทรพี เลือดจะไหลออกมานอกถ้ำเป็นเลือดสีจาง ซึ่งเป็นเลือดของตน ให้สุครีพระดมพลลิงเอาก้อนหินปิดปากถ้ำขังทรพีเอาไว้ข้างใน แต่หากเลือดที่ไหลออกมาข้น แสดงว่าเป็นเลือดควาย ก็ไม่ต้องปิดปากถ้ำในการต่อสู้ปรากฏว่าทรพีเป็นฝ่ายแพ้ถูกพาลีฆ่าตาย หมู่เทวดาก็พากันดีใจดลบันดาลให้เกิดฝนตกเพื่อฉลองชัยให้กับพาลี แต่น้ำฝนกลับทำให้เลือดของทรพีจางลง สุครีพซึ่งคอยอยู่ที่ปากถ้ำ สำคัญผิดว่าพาลีถูกฆ่า จึงเอาหินปิดปากถ้ำไว้ เมื่อพาลีออกมาถึงปากถ้ำ เห็นก้อนหินปิดอยู่ก็โกรธแผลงฤทธิ์ทำลายก้อนหินที่ปิดอยู่ปากถ้ำ หลังจากที่ออกจากถ้ำได้แล้วก็กล่าวหาว่าสุครีพคิดฆ่าตนเอง ไม่ว่าสุครีพจะชี้แจงอย่างไรก็ไม่ฟัง สุครีพจึงถูกขับไล่ออกจากเมืองขีดขิน จนมาพบกับหนุมาน ซึ่งเป็นลูกนางสวาหะ หรือเป็นหลานชายของตน ก็เลยพากันไปเข้าเฝ้าสวามิภักดิ์ต่อพระราม ต่อมาพระรามได้มาช่วยสุครีพปราบพาลี พระรามต้องการให้พาลีพ้นจากการผิดคำสาบานที่ได้ให้เอาไว้กับพระอิศวร โดยขอยิงศรให้โดนพาลี จนเป็นรอยแผลเป็นเล็กๆแค่เส้นผมผ่าเจ็ดซี่ แต่พาลีหยิ่งทะนงในเกียรติของตน จึงยอมตายดีกว่ายอมมีรอยแผลเป็น พระรามจึงต้องแผงศรสังหารพาลีจนสิ้นชีพ ตามที่พาลีได้เคยสาบานเอาไว้ ก่อนตายพาลีได้สำนึกผิด แล้วฝากฝังสุครีพกับองคตเอาไว้กับพระราม และหลังจากนั้นจึงสิ้นใจตาย เมื่อตายแล้ว พาลีได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์แต่ก็ยังมีบทบาทต่อในเรื่องรามเกียรติ์อีก คือได้มาทำลายพิธีชุบหอกกบิลพัสของทศกัณฐ์ เพราะในสมัยมีชีวิตอยู่นั้น พาลีเคยเอาชนะทศกัณฐ์มาได้หลายครั้ง